สุดยอด โอเคไป เล็งตรงกลางเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มกระสุนนะครับของตัว ลูก NRC พร้อมครับ จบนะครับปืนเคลียร์ มัน ปืนเคลียร์20 นัดนะครับ พร้อมครับโอเคมา ปืนเคลียร์นะครับโอเค ถือว่าเป็นปืนที่ชอบนะฮะ เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับมาพร้อมนะครับไป ไป โอ้โห มันมากนะครับปืนเคลียร์นะมาชุดสุดท้ายก่อนกลับบ้านนะครับ NRC ลูก70นะครับ5นัด ยิงต่อเนื่องนะครับแบบเร็วๆนะครับพร้อมนะครับ ปืนพร้อมยิงนะ เตรียมตัวนะครับ เอาเห็นชัดๆนะครับเรื่องของการดีดปลอกต่างๆนะมา สุดยอดนะครับปืนเคลียร์นะครับเรียบร้อย